กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง บ้านนาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บ่าวเตียงสิไปบ้านนาหัวขัว เมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้อง ก็คือบ่าวเตียงซื้อข้าวกับหมี่มาม่าปลากระป๋องไปให้อันป้าคนหนึ่ง ที่ลาวอยู่กับลูกชายลาว อันที่ลูกชายลาวแบบว่า เพิ่นสิเป็นว่า เอิ้นว่าหยัง เป็นอัมพาตบ่เด้อพี่น้องเด้อ สิย่างบ่ได้หั้นแหละพี่น้อง แบบว่าลาวเคยไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยแหละ ลาวอยู่ๆ ลาวก็แบบซักเอ็นซักขึ้นมา ลาวย่างบ่ได้เด้อพี่น้อง ลาวก็ลำบาก ลาวก็ขัดสนอยู่ บ่าวเตียงก็สงสารเพิ่นเนาะ ก็คือบ่าวเตียงถ่ายคลิปลงแล้วแหละ แต่ว่าบ่มีคนซ่อยเพิ่น บ่าวเตียงก็ได้เอาเงินพี่น้องนั่นแหละ ที่ฝากไว้ แบบว่าบ่าวเตียงอันอยากซ่อยไผก็ซ่อย เห็นแก่สมมาพาควรหั้นนะ บ่าวเตียงก็ถือว่าเขตนี้บ่มีคนซ่อยลาวอันโดยตรง ก็เลยบ่าวเตียงเอาเงินส่วนนั้นซื้อข้าวซื้อแนวคบแนวกินมาให้เพิ่นเนาะพี่น้อง บ่าวเตียงก็สงสารเพิ่นหั้นแหละพี่น้อง โอเค บ่เว้าหลายยายกันห่างเนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้อง ว่าเพิ่นสิอยู่เฮือนหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้อง บ่าวเตียงก็มาฮอดเฮือนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือเฮือนในเขตอ้อมข้างนั่นแหละพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮือนลาวอยู่พู้นพี่น้อง โอ้ อยู่แต่ลูกชายลาวบ่นี่เนาะพี่น้อง ป้าเพิ่นบ่อยู่เนาะมั้ง สบายดีอ้าย สบายดี โอ้ โอ้ย โอ้ย บ่นบก็ได้ดอก นบยากก็ได้ อันแม่ป้าบ่อยู่บ่
บ่
ลาวไปไสอ้าย
จักเพิ่นไปทางใด ไปหากินเนาะ
เออ มื้อนี้ โดย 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 มื้อนี้เฮาซื้อข้าวมาให้ โอ้ย เราไปแต่หึงแล้วบ่
เช้าไปเช้า
ฮะ
ไปเช้า
อ๋อไปแต่เช้าพูน โดยแต่อยู่เฮือนผู้เดียว
เกี่ยว
<laughs>
จังจบร้อนนี่
เราก็อยู่ผู้เดียวนะกินแล้วบ่ข้าวน้ำมื้อนี้
กินนะ เด็ก
อ๋อกินจับปลาแดก อ๋อบ่มีแนวกินเนาะพี่น้อง
มันกิน ไม่ตกเลยเดี๋ยวว่า
เราก็อยู่ผู้เดียวเนาะพี่น้องเอ้ย
เกี่ยว
เพิ่นไปหาหยังแต่ละมื้อนะ
หาไม้น้ำมันมาแกงกิน
หาหน่อไม้มาแกงกิน บ่มีแนวกินเนาะ
หาไม้ชนหัว
โอ้ เจ้า วันนี้เขาซื้อแวะซื้อข้าวมาให้มีอยู่บ่ข้าวกิน
บ่เมื่อ
เบิดแหละ
เมื่อพอดี
เบิดพอดีเลย <laughs> ข้าวก็เบิดพอดีเลยแล้วอะพี่น้องเอ้ย <laughs> เราไปหาหน่อไม้เนาะมันบ่มีแนวกินพี่น้องเอ้ย
จะได้เห็ด
เราก็อยู่ผู้เดียวเรามื้อนี้เราก็กินข้าวจ้ำปลาแดกเราอะ โอ้
มีได้เห็ดแต่ละมื้อจำเป็นนะอยู่
เฮ็ดหยังก็บ่ได้เนาะ
บ่
มันช่วยเหลือตัวเองบ่ได้เลยนะพี่น้อง เราก็ได้ พอได้แต่ ไปนำเพื่อนนี่
มวยกินได้กินไม่กินไม่ได้กิน
หมู่ให้กินจะได้กินหมู่ให้บ่ให้กินก็บ่ได้กินแล้วว่ะเนาะ พี่น้องเอ้ย ไปได้แต่ในเฮือนนี่แหละเจ้าก็เนาะ
จับไม้จับตอบไปนะ
เราก็สร้างเป็นเนาะพี่น้องคนเราก็ได้ ที่เราก็บ่ได้เป็นหยังอยู่ดีๆเพิ่นเป็น
นี่นะ
เราซื้อข้าวมาให้เดี๋ยวเราสิไปแบกข้าวมาให้ก่อนเด้อมื้อนี้เด้อ
เออ
โดยเราไปเอาข้าวมาให้ก่อน โอเคเนาะพี่น้องบ่เตียงก็ได้สิเอาแบกข้าว เอาข้าวมาให้เพิ่นเลยพี่น้องแล้วก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะตอนยกมา อยู่ไกลพุ่นแหละรถเข้ามาบ่ได้พี่น้องเอ้ย โอ้ ฮ้อน
เด็ด
เด้อเด้อ
เข้าใจหลาย
เดี๋ยวเอาข้าวมาให้เพิ่น จำนวนหนึ่งกระสอบพี่น้องแล้วก็ มีปลากระป๋องกับมีแหละที่สำคัญ พอได้กินกับข้าวเนาะ แต่ก็กินเฉพาะกระป๋องมี
กินยัง
ปลากระป๋อง กินแต่หน่อไม้แล้วว่ะ มันบ่มีแนวกิน
แม่อ๋อเราก็เลยจ่อยไปแล้ว
ฮะ
จ่อยแม่สงสารไม่สงสารมันจะให้
อันแม่เจ้าหั่นบ่ แล้วจ่อยบ่
จ่อยไปกระเพาะ
เป็นกระเพาะพร้อม อ๋อ
เจ็บท้องตายเจ็บท้องตายวันหนึ่ง เราเป็นกระเพาะ
แล้วเป็นกระเพาะแล้วเจ็บท้อง
ไปกินหน่อไม้กินหน่อไม้น้ำมันไปกินกระเพาะเลย
โอ้กินแต่หน่อไม้หลายแล้วเป็นกระเพาะเราว่าแม่แล้วกับพี่น้องเอ้ย มันกินหน่อไม้หลายก็บ่ดีเด้เนาะ โอ้แต่มันบ่มีแนวกินน้อยเนาะ จักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ย
แม่น
อันนี้เราก็ไปหาหน่อไม้บ่เจ้าว่า
เออ
พี่น้องชีวิตคนเฮาก็ได้
แม่น
บ่มีแนวคบแนวกินก็หาหน่อไม้กิน จนกระเพาะกำเริบ แล้วเจ็บใช่บ่อ้ายแล้วเป็นอะไรที่ว่าเจ้าว่า
เจ็บ เจ็บ ปวดเจ็บปวดจนไปห้องหมอ
เจ็บจนไปห้องหมอ โดย
นี่คือตายแล้วบอกตาย
เราเศร้าแล้วบ่เดี๋ยวนี้
บ่ชอบยาเจ็บแน่
อ๋อแต่บ่ทันได้เศร้าแต่ไข้แน่ โดย โอ้พี่น้องเอ้ยเราก็ได้ กินแต่หน่อไม้คุมื้อบ่อ้าย
เออมือจับเด็กมือมันกิน
บางมื้อก็จ้ำปลาแดก เนาะพี่น้อง สร้างว่าสร้างเป็นแท้จ้ำปลาแดก มันบ่มีแล้วพี่น้องเอ้ยเราก็ได้ จักสิเฮ็ดจั่งใด ไปเฮ็ดหยังก็บ่ได้เด้อเนาะอ้ายเนาะ
บ่
โอ้ แกะกินนี่ก็ได้อยู่บ่แกะขนม
ได้อยู่
เอากินบ่ดูกินให้เฮาเบิ่งดู แกะกินบ่ดู บ่ฮู้ว่าเราสิช่วยเหลือตัวเองได้อยู่บ่เนาะพี่น้อง
มือแข็งมือ
แกะก็บ่อยากได้ซ้ำนะ มันหมดแฮงแหละมันลอยไปเบิดแล้วเนาะ
ลอยเลย
พี่น้องนะ พอกินได้อยู่ แซ่บอยู่อ้าย <laughs> มันอยากสั่นมืออยากสั่น มีคนซื้อมาให้กินอยู่บ่แบบนี้
บ่
โอ้ แกะกินอีกไงอีกกินอีก แกะบ่อยากได้ แกะบ่ได้ซะได้อยู่บ่ ช่วยเหลือก็บ่อยากตัวเองบ่อยากได้พู้นนะพี่น้องเอ้ยแล้วก็
ดี
เอาแข้วกัดเอาเนาะมือมันบ่มีแรงบ่อ้าย
บ่
โอ้
ลอยมันเหินมันลอยไปนะ
มันลอยเบิดเนาะ แล้วก็พี่น้องเอ้ย กินกระแตกกระจัดกระจาย
อีเนี่ยไปทูบมันนะ เจอผงมันนะ จังจัง
มันจังเนาะเอ็นจังบ่เลย
แม่นี่ โยกเข้าโยกปากไปได้เนาะ
เอาเข้าปากก็ยังบ่อยากได้ โอ้ หมุนเบิดขนม
อืม
<laughs> โอ้เฮียนำ โอ้ยพี่น้องเอ้ย แต่ก็ยังพอกินได้ยังไกลหน่อยนึง
อืม
ย่างบ่ได้ก็ยังพอกินพอเฮียชะเฮียชาย โอ้ยพี่น้องเอ้ย เราก็ได้
จัง
เอาบัดนี้ อันเฮาสิให้ขอบมุกขอบใจเจ้าของเงินเพิ่นเด้อที่ซื้อข้าวมาให้นี่
เออ
ขอบใจได้อยู่บ่ อันที่ซื้อข้าวมาให้เจ้านี่นะผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็อยู่ทางต่างประเทศพุ่นเด้อ
เออก็ผมก็ใจร้าย
ให้เจ้าอวยพรให้เพิ่นแหน่ โดยแต่เรานบมือบ่ได้เด้อพี่น้องเราเอ็นจังเนาะ
อืมให้เราให้รู้ให้มีครับเจอในคำไว้ยังมีเด้อ
โดยเอาเว้าซะนี่แหละ
ให้ปลอดภัย ทำงานทำมากินค้าขายขึ้นเป็นเจ้าห้าคน เป็นเจ้าคนนายคน
โดย
เป็นใหญ่สูง สบายดี
สาธุเอาเราก็เว้า บ่อยากเป็นเนาะพี่น้องเอาเฮาขอตัวกลับก่อนได้เด้อมื้อนี้เด้อ
เออเออ
เดี๋ยวเฮาซื้อข้าวมาให้เพิ่น แม่เพิ่นก็บ่อยู่พี่น้องแล้วก็อยู่คนเดียวเนาะนี่แหละ แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองบ่อยากได้ปานใดเนาะ
แม่น
พี่น้องเอ้ย เอ้า ขอตัวกลับก่อนบัดนี้อ้ายเอ้ย
เออ
โดย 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 ก็โอเคเนาะพี่น้อง ละบ่าวเตียงก็ได้เอาข้าวมาให้เพิ่นเลยพี่น้อง ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางต่างประเทศพู้นแหละเนาะ ที่ฝากเงินมาไว้ให้บ่าวเตียงพี่น้องเอ้ย เพิ่นบอกว่าถ้าเจอคนใดเห็นสมมาพาควรก็ซื้อมา ซื้อให้เพิ่นเลยเนาะพี่น้อง บ่าวเตียงก็ได้ซื้อให้เพิ่นแล้วแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้บักเว้นว่าต้องซื้อให้ไผเนาะ แต่ว่าเคสนี้หั้นบ่าวเตียงเคยถ่ายลง แต่บ่มีคนซ่อยพี่น้อง บ่าวเตียงก็เลยซื้อให้เพิ่นเนาะ ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเบิดสู่คู่สู่คนนั่นแหละเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข สุขกายสุขใจไปตลอดชีวิต เจ้าให้มาส่ำใดขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่า สาธุ เคสนี้ลาวก็อยู่นำกันกับแม่สองคน แม่ลาวก็ไปหาหน่อไม้มากินแต่ละมื้อจนเป็นกระเพาะ กระเพาะจนกำเริบพี่น้องเอ้ย ลาวก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ มันบ่มีแนวอยู่แนวกินพี่น้องเอ้ย คนเฮาก็ โอ้ แต่ในหมู่บ้านนี่ก็ของลาวนี่แหละที่ขัดสนกว่าหมู่เนาะพี่น้อง ที่เหลือก็เฮือนก็ที่แบบพอมีแน่นะพี่น้อง ประมาณนี้ หลังประมาณนี้ แต่ว่าของลาวก็ลำบากเนาะ ในหมู่บ้านนี่นะพี่น้องเอ้ย ก็โอเค สำหรับคลิปนี้บ่าวเตียงขอตัวลาไปแล้ว เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวเตียงขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ